ตอนนี้เราพยายาม มีสติ อยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เมื่อหายใจเข้านั้นเราก็ นึกภาวนาว่าพุทธ ลมหายใจออกก็นึกภาวนาว่าโธ พยายาม ให้มีสติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นธรรมชาติว่า จิต เขาพยายามที่จะปรุงแต่ง ออกไปในเรื่องต่างๆนอกกายนอกใจ เรื่องการบ้านการเมือง การครองชีพ และเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดทั้งหลาย แต่ในเวลานี้เราก็จะวางเรื่องทั้งหมดเอาไว้ก่อน ให้เรานั่ง หลับตาพอประมาณ กำหนดรู้ที่ลมหายใจนี้เป็นอารมณ์ ท่านเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ อานาปานสติ เป็นอารมณ์กรรมฐานซึ่ง พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเจริญในอานาปานสติ จนเข้าฌานได้ เราจึงมีความมั่นใจได้เลยว่า ทางนี้ เป็นทางที่ ถูกต้อง ที่จะให้จิตของเรานั้นสงบ เป็นสมาธิ ตั้งมั่นได้ สมาธิตั้งมั่นได้ สักชั่วขณะหนึ่ง ก็ตาม มีปิติมีความสุขใจ ที่ท่านเรียกว่าปิติมีด้วยกันห้าประการ ขนพองสยองก้าว ขนลุกขนชัน หรือว่ามันมีคลื่นกระทบฝั่งหรือเย็นซาบซ่าน ร่างกายโยกโครง กายเบา จิตเบา เรียกว่าปีติ เกิดขึ้นได้เพราะจิตของเราเริ่มที่จะสงบ ความฟุ้งซ่านน้อยลง ความโกรธความพยาบาทความง่วงความหงุดหงิด ความลังเลสงสัยไม่มี เพราะเจ้าห้าประการเนี่ย มันเป็นอุปสรรคขวางกั้นความดี ที่ท่านเรียกว่าสิ่งที่กั้นความดีห้าประการ มีความรักความโกรธความเกลียด ความง่วงความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดความสงสัย อารมณ์ทั้งห้าเนี่ย จิตของเราคล้องแวะอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมา ตั้งใจ อยู่ในปัจจุบัน เมื่อเรากำหนดรู้อยู่ในปัจจุบันนี้ ได้อย่างต่อเนื่องและจิตสงบ สมาธิตั้งมั่นได้ดี เราจะเรียนรู้ในเรื่องของวิปัสสนาได้ไม่ต้องสงสัย เพราะเมื่อจิตสงบดีเนี่ย เราจะมองกายเนี่ย ในที่เรียกว่าพิจารณากาย เป็นธาตุธรรมชาติ เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลม เราก็จะมองเห็นชัด ซึ่งร่างกายนี่มันก็ประกอบไปด้วยจำนวนเซลล์จำนวนมากอวัยวะน้อยใหญ่ เต็มไปด้วยเซลล์ ในหลายล้านเซลล์ ซึ่งเซลล์นี้มันก็ขยายมา จากไม่กี่เซลล์ สองเซลล์ก็ขยายมาจนมากมาย แต่จิตก็ยึดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ว่ามันเป็นเราหรือเป็นของของเรานะ จึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ขึ้นมา นี่ถ้าจิตของเราสงบดีแล้ว กายเรามันเบาจิตเบาเราก็จะพอมองเห็นได้ เมื่อเราเดินเรานั่งเรามองก็รู้สึกได้ ว่ามันไม่ใช่เรา กายนี้ไม่ใช่เรา มันเป็นธาตุตามธรรมชาติจริงๆอย่างที่เราสวดมนต์ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อยู่เสมอ เหตุปัจจัยที่ยังให้ทรงอยู่ได้ ชีวิตก็ยังทรงอยู่ เหตุปัจจัยที่มันจะมาทำลายแล้วร่างกายทรงไม่ได้เรียกว่ามันก็พังไป ที่เราเรียกกันว่าตาย แต่ธาตุนี่ เขาก็ไม่รู้จัก เขาเกิดมาเขาก็ไม่รู้จักเขาจะพังทลายตายไปเขาก็ไม่รู้จัก แต่ผู้ที่เข้าใจนั่นก็คือจุดจิต นั่นเอง ทีนี้จิตไม่รู้จักความเป็นจริง ว่าความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายนี่เป็นธรรมดา พระภิกษุจะต้องพิจารณาอยู่ทุกวันความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น จึงมีแก่เรา นี่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เรารักเราหวงแหนที่สุดก็คือร่างกายนี้ มันเป็นเช่นนี้ เราก็ต้องมาฝึกจิต ชาวพุทธเราก็โชคดีว่าได้ฝึกจิต ให้สงบ ก็มาเรียนเรียนรู้ความเป็นจริง ของสังขาร เอาจิตพิจารณากายเป็นธาตุ เป็นก้อนอนิจจังก็ได้ก้อนทุกข์ก็ได้ ก้อนอนัตตาก็ได้ เพื่อถอนความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ปัญญาอาจจะเกิดขึ้นสักชั่วครู่หนึ่ง เราก็เข้าใจไม่สงสัย เมื่อเราไม่สงสัย เราก็พยายามปฏิบัติ ปฏิบัติแบบไม่ถอย เพราะเรารู้เลยว่าทางนี้ เราจะพ้นทุกข์ได้ เราทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว หรือแม้ว่าในขณะหนึ่งเราก็จะทิ้งในปัจจุบันนี้แหละ การงานทั้งหลายสำหรับญาติโยมวางไว้ทั้งหมด ฝึกจิต เพราะจิตนี้มี ค่ามหาศาลมาก เมื่อเราฝึกจิตได้ดี มีสติสมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิด เข้าใจ เห็นความเกิดดับ ของสังขารแล้วเข้าใจไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ศรัทธา ความเชื่อ มันจะตั้งมั่นขึ้นเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ แรงจูงใจ สมัยนี้เรียกว่าแรงจูงใจหรือตัวศรัทธา มันจะเกิดขึ้น นี่ไม่ต้องบังคับ มันแรงจูงใจในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราสวดมนต์เนี่ย สวดแล้วมีความซาบซึ้ง ในพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย แรงจูงใจที่จะสวดมนต์นี่มันก็เต็มเปี่ยมหัวใจ ไม่จำเป็นจริงๆเราก็ไม่ขาด เราตั้งใจ แล้วเจ้าคุณนรรัตน์ราชมนิตเนี่ย ที่วัดเทพศิรินทร์ท่านสวดมนต์ไม่เคยขาด สักวัน วันนั้นท่านขาดอยู่วันหนึ่งก็คือท่าน มรณภาพบนนิพพาน นี่ท่านทำเป็นตัวอย่างเป็นพระอรหันต์ที่อยู่ในเมืองเลยแหละ นะพวกเราเนี่ย ถ้ามี แรงจูงใจอย่างนั้น เป็นทั้งหน้าที่ก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นหน้าที่นี่มันมันก็ ต้องกลับเป็นบังคับ แต่ถ้าเป็นพระแล้วเนี่ย การสวดมนต์สรรเสริญซึ่ง พระศาสดานี่ มันเป็นแรงจูงใจที่เรามีศรัทธาเกิดขึ้น ถ้าเราไปธุดงค์เราอยู่องค์เดียวเราก็ต้องสวดมนต์ ยิ่งเราไปอยู่ตามป่าตามเขานะ ที่อันตรายต้องคิดถึงพระพุทธเจ้านะพระธรรมพระสงฆ์นะ เป็นสรณะที่พึ่งของเราจริงๆนะ จะเป็นก็เป็นจะตายก็ตายมอบกายถวายชีวิต นี่แรงจูงใจมันก็จะเกิดขึ้นมา เมื่อแรงจูงใจมันเต็มที่อย่างนี้ เราไอ้สิ่งที่เราทำไม่ได้จะทำได้ จะนั่งสมาธิวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งต่อมาเราจะนั่งสองชั่วโมงสามชั่วโมง เราจะทำได้ นะญาติโยมบางคนนี่เขาก็ ตั้งใจนะ คราวที่แล้วใครวันเกิดของผมนี่เขาบอก ปีนี้ไม่ได้มาก็เนื่องด้วยสภาวะ โรคระบาดแต่ว่าจะถวายท่านอาจารย์โดยการนั่งสมาธิ เก้าชั่วโมง เขาทำได้ เพราะเขาเคยฝึก นั่ง สิบห้าวันวันละเก้าชั่วโมงเคยฝึก แล้วเขาก็เพิ่มมาเป็นเดือนหนึ่งนั่งเก้าชั่วโมงหนึ่งเดือนเขาเคยฝึกมาทำได้ แต่แรกๆก็เป็นเรื่องยาก เหมือนต่อมาก็จะทำได้อะมันการสวดอิติปิโสนี่แหละ แต่เราไม่เคยจะสวดอิติปิโสสักร้อยแปดก็ยาก ถ้าเราเคยทำได้สวดหลายๆจบเราก็สวดได้ เพราะฉะนั้นพระก็แปลว่าผู้ที่ประเสริฐจะเป็นพระ สงฆ์ก็ตามฆราวาสก็ตาม ถ้ามานั่งสมาธินี่ก็เป็นพระทั้งนั้นนะ เป็นผู้ประเสริฐ ทั้งนั้น มาสวดมนต์มานั่งสมาธิเป็นพระที่ เรียกว่าพระโยคาวจร เป็นภาษาบาลีแปลง่ายๆว่าเป็นผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร วัฏสงสารที่มันวุ่นวายอยู่เนี่ยอยู่ในปัจจุบันชาตินี้แหละวัฏสงสารนะ ไม่ใช่ตายแล้วไปเกิดอะ จิตที่มันวุ่นวายอยู่ทั้งวันนั่นแหละเรียกว่าวัฏสงสาร เราก็พยายามฝึกจิต ให้สงบ มีศรัทธาไม่ต้องบังคับตั้งใจ อันนี้ก็เบามากละ นะ อยู่กับหมู่คณะเราก็รวมมาทำวัดนั่งสมาธิ เราอยู่คนเดียวแล้วก็ทำ เราทำการงานก็มีสติสำรวมระวัง นั่งพยายามปฏิบัติ อย่างนี้ เนี่ยผู้เห็นภัยในอารมณ์ในวัฏฏะสงสารในความคิด ความปรุงแต่งความกลัวทั้งหลายจะเบาลง นี่แหละเรามีพระพุทธเจ้าธรรมประสงค์เป็นที่พึ่ง ให้พยายามกำหนดสติ ของเราให้ดีในแต่ละวัน ให้มีสติมากๆในสุดสมาธิจะตั้งมั่นได้ดีละ ปัญญาเกิดเราจะไม่สงสัยในแนวทางปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง มุ่งมั่น ในที่สุดก็ต้องรู้แจ้งเห็นจริงนะ เพราะธรรมะนี่ไม่เกิน ความเพียรของพวกเรา ของญาติโยมก็เหมือนกันในตั้งใจ ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกท่าน